แต่งตัวเรียบร้อยจัดคิดว่าตัวเองเป็นผู้บริหารหรือไง
ช่วงนี้หน้าหมองคล้ำโดนของปะเนี่ย <laughs> ในออฟฟิศนี้เสียงหัวเราะที่เหมือนเป็นมิตรคือฉากหน้าของสนามที่ใครเอาเปรียบใครก็ได้ และในท่ามกลางเสียงหัวเราะนั้น มีชายหนุ่มชื่อ นินจา คนที่ใครๆมองว่าอ่อนโยนเกินไป จนกลายเป็นเหยื่อของการหลอกใช้และถูกบูลลี่โดยไม่รู้ตัว นินจาเป็นคนพูดน้อย ขยัน อดทน ปฏิเสธคนไม่เป็น เขาพร้อมช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานทุกครั้ง ไม่เคยบ่น ไม่เคยเอาหน้า เขาทำงานหนักเพื่อให้งานสำเร็จ ไม่เคยหวังคำชม เขาเป็นคนแรกที่มาทำงาน และกลับเป็นคนสุดท้ายเสมอ
วันนี้ผมเหนื่อยจังเลยฮะ แต่ไม่เป็นไร กลับไปได้พัก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หาย
โบยาวี หญิงสาวหน้าตาน่ารัก พูดเพราะจ๊ะจ๋าอ่อนหวาน เอาใจเก่ง รู้จักนำเสนอตัวเอง จนคนรอบข้างคิดว่าเธอคือคนที่มีความสามารถจริง ๆ มาสาย กลับก่อน นอนกลางวัน มันกลางคืน นั่นแหละโบยาวี ถึงวัน present โปรเจกต์ใหญ่ หัวหน้าเลือกโบยาวีโดยไม่ลังเล นี่แหละโอกาสที่หน่วยงานเราต้องได้งบมหาศาล สิ้นปีโบนัสก้อนโตต้องมา โบยาวีพูดอย่างลื่นไหล เป็นธรรมชาติ จนคนฟังในห้องประชุมคล้อยตามหัวหน้า และเพื่อนร่วมงาน ต่างก็รู้สึกภูมิใจในตัวเธอจริง ๆ แต่แล้วพอเสียงพูดเริ่มจบคำถามจากผู้บริหารโถมกระหน่ำเป็นชุดๆ โบยาวีเริ่มหน้าซีด มือเริ่มสั่นพูดติดขัดตอบคำถามเชิงลึกไม่ได้
ไอ้พวกผู้บริหารเฮงซวยแกจะถามจุกจิกอะไรกับฉันนักหนา
ตกลงแล้ว ใครเป็นคนคิดโปรเจกต์นี้จริง ๆ กันแน่ ทุกสายตาหันมองนินจา โบยาวีรีบตีหน้าเศร้า น้ำตาคลอ เสียงสั่น
หนูขอโทษ หนูตื่นเต้นไปหน่อย ขอโอกาสหนูอีกครั้งได้ไหมคะ
คุณไม่ได้พลาดเพราะตื่นเต้น คุณพลาดเพราะคุณไม่ได้ทำจริง และทุกคนที่ปล่อยให้ภาพลวงนี้เกิดขึ้น พวกคุณก็ผิด นับจากวันนั้น นินจาเริ่มเรียนรู้ เขาไม่เลิกขยัน ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง แต่ครั้งนี้เขากล้าพูด กล้า present ในสิ่งที่เขาทำ เพราะเขารู้แล้วว่า
ทำงานดีแค่ไหน ถ้าไม่มีใครเห็น ก็เหมือนไม่ได้ทำ